แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
งวดเข้าไปทุกทีแล้วนะคะสำหรับการประชุมนบครอบต่อไปในวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ล่าสุดอนุกูลรองโฆษกรัฐบาล ได้เปิดเผยการประชุมนบค 25 พฤศจิกายนนี้ เตรียมเคาะมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ก่อนชงเข้าครม.อนุมัติงบช่วยเหลือต่อไปนะคะ
ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ
ช่วงนี้ต้องติดตามกันแทบทุกวันนะคะสำหรับข่าวไร่ละ 1,000 บาทของพี่น้องชาวนา วันนี้ 23 พฤศจิกายน นายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าในวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายนนี้นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะนั่งเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือนบข.เพื่อพิจารณาตามที่นางนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาทนะคะครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่จากนั้นมติดังกล่าวก็จะถูกนำเสนอที่ประชุมครม.เพื่อดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรต่อไปทุกนโยบายที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการได้พิจารณาอย่างรอบคอบคำนึงถึงเกษตรกรเป็นหลักเพื่อบรรเทาถึงความเดือดร้อนโดยเฉพาะการลดภาระค่าใช้จ่ายและการสนับสนุนการทำเกษตรเพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรต่อไปอัปเดตวันนี้ 23 พฤศจิกายน 2567